เริ่มแล้วแม่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวพรเจริญพาลอค่ะมือนี้มา วัดถ้ำเสือกันนะจ๊ะเฮาไปเบิ่งบรรยากาศกันจ้า เรามองดู ทางขึ้นดูสิ ขึ้นได้บ่นี่ กะว่าจะขึ้นได้บ่
สั้นกลับไปทางนี้เด้อค่ะ อ้อมไปทางหลังนี่
บริการ เอ่อ รถไฟฟ้า รถลาก ขึ้น ถ้าจะขึ้นขึ้นได้สองทางนะคะวัดถ้ำเสือจ้ะ ความสวยความงามจ้ะ ชมความสวยความงามอันนี้เขาเรียกอะไร พญาครุฑเหรอ
กินนารีหรือเปล่าหรือว่าพญาครุฑ ครุฑอ่ะ เพราะว่าครุฑไม่มีปากยาวอ่ะ
มีชื่อไหมคือไง action ที่เช็คอินอุ้ยคือคือ สุดยอดเลยค่ะ เรามีดาราประจำกล้องด้วยรอบนี้นะคะ อ่าเราจะรอถามว่าว่าขั้นบันไดเขามีกี่ขั้นเนาะคะเนาะ อย่าไปจับมากนะเด้อ เดี๋ยวสีถลอก โอเคโอ้สวยงามสวยงาม อืม ได้ทุกท่าทุกที่ เราจะนั่งรถอันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรคะ
รถรางครับ
รถรางเออเขาสินั่งรถรางไปได้ค่ะ
เดินลงแล้วก็นั่งลงก็ได้ ค่ะ
เฮ้ยสุดยอด ขึ้นเลยเหรอไปเลยเหรอ
ตั้งแต่เจ้าของก็มานั่งข้างหลัง ยังเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมเห็นไหมลูกทัศนียภาพให้ดูเลย
คนเก่งเขาเดินเนาะ แต่เรามีความเก่งไม่พอ อ่า บรรยากาศข้างบน
ยืนยืนนี่แม่กับลูกเร็วๆนี่ ยืนแค่นี้ก็ปางตายแล้ว
เราขึ้นมาด้วยรถราง เป็นไงโอเคเบิ่งเอานะคะพี่น้องค่ะ สวยงามนะคะ ขึ้นมาฮอดแล้วสวยงาม ผู้คนกะหลายอยู่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เปิดอยู่ เปิดแล้ว หมดสภาพ สู้อยู่ สู้อยู่สู้อยู่
แมทเปิดบอกแล้ว
อันนี้ทีมงาน
ก็เปิดแมทเปิดตั้งแต่ แต่คนมันจะได้จำได้
ทีมงานผู้นำเรา อันนี้ค่ะกำลังทำบุญนะคะเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศกันจ้ะ ชมเมือง แม่น้ำแม่กลองที่เราที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้มีสะพาน
ก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะ
เขื่อนแม่น้ำแม่กลอง นะคะ
ที่ไหว้พระขอพรปิดทองหลวงพ่อจิมประทานพรไปที่เรียบร้อยแล้ว
สวยงามจ้ะ
หรือว่าเดินผ่านไปผ่านมาอย่างด้านหน้าพระอุโบสถก็ขอเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาสู่ภายในพระอุโบสถโดยพร้อมเพรียงกันนะ
สำหรับผู้ที่ อยากจะมาติดตามชมอยากจะชมอยากจะมาดูของจริง
เพื่อเข้ามาไหว้พระขอพรจากหลวงพ่อองค์พระประธานประจำพระอุโบสถวัดถ้ำเสือของเรา
มาได้นะคะกับคณะทัวร์ของบริษัทบีพี Progress ค่ะ
หรือว่าจะถวายสังฆทานก็ขอเชิญได้เลยนะครับภายในพระอุโบสถของเรามีการถวายสังฆทานกัน
มาได้เลยจ้าเขาจัด เที่ยวทุกเดือน
วันนี้เป็นวันหยุดเป็นวันสำคัญของพวกเรา
เที่ยวทุกเดือนเลยจ้ะ
ที่เราได้มีโอกาสพาลูกพาหลานพาพ่อพาแม่พาครอบครัวเป็นที่รักของพวกเรามา หรือว่าเรามาเป็นหมู่เป็นคณะมาเป็นรถบ้านรถทัวร์เราก็ชักชวนเพื่อนฝูงบริวารแล้วเข้ามาทำบุญถวายสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกัน
ตรงคุณก็จะเป็นแม่น้ำจ้ะ
เราไม่มีสังฆทานมาจากบ้านหรือว่าซื้อหาสังฆทานมาจากท้องตลาด
สวยงาม
เราเข้ามาแลกเปลี่ยนสังฆทานได้จะเป็นปู่ย่าตายายปู่ป้าน้าอาลุงสาคณาญาติ ตลอดถึงคนที่เคยมีคุณงามความดีกับเราเคยช่วยเหลือเราเคยความอุปถัมภ์ค้ำชูเรา
พระพุทธรูปปาง
ก็ท่านลมหายใจจากไปแล้วก็มาแสดงความกตัญญูกันลาเวที
ห้ามญาติเนาะ ใหญ่ สวยงาม
ตอบแทนลูกเพื่อหลานตั้งบรรทัดฐานสร้างคุณงามความดีให้ลูกหลานเราได้เห็นให้กับลูกหลานเราได้เจริญ
อันนี้เป็นพระอุโบสถเหรอคะเนี่ย เนาะ เอาจะมาชมโอ้โห ทุ่งนา
เจริญรอยตามในคุณงามความดีที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายนั้นทำให้ดูหรือว่าทำให้เป็นตัวอย่าง
ทุ่งกว้าง เปิด ทุ่งนาบ้านเพื่อนแหม
เพราะว่าลูกหลาน
บ่นี่แม่มาแมงวะ
ลูกหลานของเรานี่แหละคือที่พึ่งของพวกเราในวันข้างหน้า
ฮะ อุ้ยทางนี้แห่งเป็นตะเบิงค่ะอีกฝั่งหนึ่งเนาะ
ยามที่พวกเรานั้นมีวัยแก่ชราลงทุกวันทุกวัน อาขอเชิญทุกท่านนะเข้ามาสู่ภายในพระอุโบสถโดยพระเพียรกันนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับ
อันนี้ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งทั้งนั้นจะเป็นเมือง เป็นในเมืองเนาะฝั่งทั้งพุ่น ฝั่งทั้งนี้เป็นโทกหน้าเบิ่งดูค่ะ
มันชอบทำสไตล์หรอกค่ะ
ทุ่งนาใกล้ๆภูเขาโอ้
อืม
นี่มองเซ็กอิน
อืม
มองเซ็กอินพร้อมค่ะนะ เดี๋ยวจะถามมัน คนสวยก่อนคนสวยนับขั้นบันไดได้เท่าไหร่กับเมื่อกี้นี่
ร้อย ห้าสิบแปดคัน
ร้อยห้าสิบแปดขั้น
จ้า
เฮ้ยเป็นยังไง
ขึ้นกันมาเหงื่อแตก
เนี่ยขึ้นมาจนเหงื่อแตก
เนาะ
บันนี้ขากลับดิสิย่างลงไปนี่สินับพร้อมบ่
จ้า นับอยู่จ้า
สินับขาลงน้ำบ่
จ้านับขาลงขาขึ้น
เมืองท่องเที่ยวอันนี้จะเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะกาญจนบุรีเราจะมาตรงไหนก็ได้มันจะเป็นรีสอร์ท
เออเนาะ
เป็นรีสอร์ทเป็นที่เป็นร้านอาหารเป็นที่เช็คอินนะมีหลายหม่อง อยู่กลางทุ่งนาผุนนะเฮ็ดอยู่กลางทุ่งนาผุนเด้ บ้านเฮาถ้ามีไอเดียหรือว่ามีอันไหนเฮามาเบิ่งไอเดียแล้วก็เฮาก็เอาไปเฮ็ด
สระน้ำมีอะไรด้วยนะ เขามีสระน้ำมีอะไรด้วย
อืมมีสระน้ำ สระอโนดาต
อืม
<laughs>
ตรงนี้ยังไม่มีสระน้ำเลย
ไม่มีก็ไม่เป็นไร เป็นร้านกาแฟหรือเปล่าตรงนี้
มันก็น่าจะเป็นตามสั่งเลย
อ่า สวยงามนะจ๊ะ
ตอนนั้นจะรู้กว่า
ไปนั่งอยู่ตรงนั้นก็จะมองเห็นวัดตรงนี้พร้อมนะคะ
อ๋อ
ไปนั่งมองหันก็จะมามองเห็นความสวยงามของวัดถ้ำเสือนี้ด้วย รอยพระพุทธบาทบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ จะไปเบิ่งกันนะจ๊ะ รอยพระพุทธบาท บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
มีน้ำด้วยเหรอ
เออมีสิเอาไหนบอกว่าไม่ให้โยนเหรียญไงทำไมเหรียญเยอะจังเลยแต่ในนั้นน่ะ เหมือนรอยเท้าไหมล่ะ
เออเนาะ
รอยพระพุทธบาทบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ดูสิคือขนาดเลย อ่ะ คือ คือขนาดเลย
ให้แม่ทั้งบทในเรื่องมาทุนนางฟ้านางสวรรค์
เออนะ อันนี้คือเอิ้นนกนกอย่างก็นกหัวขวน
นกหัวขวาน
<laughs> ว่าหัวขวนดูนะ
นกหกโปกวะนี่
อืม
โอ้โปกโพระเดิก
อ่าเราจะมาลงกันจ้า ทางลงเลยจ้านี่ ทางลงนี่เริ่มกลัวทางขึ้นเนาะ ลักษณะ ย่างง่ายกว่าทางขึ้นไหม ค่ะขอขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามสาวพรเจริญพาเรานะนำในเด้อค่ะเด้อเพื่อเสียบ่เป็นพลาด เพื่อจะบ่ให้พลาดการติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณ